เพื่อนๆท่านผู้ชมครับ ผมกำลังยืนอยู่ ตรงน้ำตก ที่ไหลมาจากภูเขา ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามครับผม
ครับเพื่อนๆท่านผู้ชมครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมเบื้องหน้าเบื้องหลัง ของการทำน้ำตกในครั้งนี้นะฮะ ที่จะ ให้สวยงาม อย่างที่เห็น ที่เกริ่นมาดู ให้ดูแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ ทำเอา เหนื่อยทีเดียวหลายวันทีเดียว นะครับแล้วก็ เอาละครับแล้วก็ ทำจน ค่ำนะฮะ บรรยากาศประมาณนี้ก็ยังทำกันอยู่เลย เอาละครับแล้วก็ถึงเวลา วันที่รอคอย นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราเติมน้ำ นะฮะแล้วก็ จะได้ ทดลองทดสอบ ว่าจะเป็นอย่างไรกันครับ อย่างไรก็ตามอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เอาละครับเติมน้ำแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปชมกัน เต็มๆเลยครับเพื่อนๆ
เพื่อนๆท่านผู้ชมครับ ผมกำลังยืนอยู่ ตรงน้ำตก ที่ไหลมาจากภูเขา ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามครับผม กว่าจะเป็นแบบนี้ได้ นะครับ ก็ จะต้อง ผ่านกระบวนการ ซึ่ง ใช้เวลา หลายวันทีเดียว นะครับ จะเห็นว่า น้ำตกที่เป็นน้ำตก ที่มีเสียงธรรมชาติ แล้วก็ สวยงามใช่ไหมครับเพื่อนๆกว่าจะเป็นอย่างนี้เราก็อยากจะให้เพื่อนๆได้มาชื่นชมกัน นะครับ อยู่ที่ ร้านอาหารยกนิ้วนี่เองครับ เอาละครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย นะฮะ